อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมาโชว์ปากสักชาม กับข้าวเช้านี้
สนับสนุนโดย พร้าวหอมกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี สุรี ชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการกับข้าวเช้านี้ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมเชฟปูครับ วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาหาของกินอร่อยๆที่พัทยาซิตี้วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปกินอาหารร้านไหนนั้น เดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมมาครับ
พร้าวหอมกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี สุรี ชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านส้มตำหน้าเมืองนะครับ อยู่หน้าซอยพัทยาเหนือสี่เยื้องเยื้องกับ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับร้านนี้คุณผู้ชมบอกได้เลยว่าเป็นที่เลื่องลือของนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัด แล้วก็เป็นที่รู้จักของคนในท้องถิ่นด้วยนะครับ จนทำให้ผมเนี่ยอยากจะมาชิมอาหารที่ร้านนี้ครับแล้วก็อยากรู้ถึงที่มาความเป็นไปของร้านนี้ด้วยว่าเขาเปิดมาเนี่ยอยู่ที่นี่มานานแล้วหรือยัง แล้วคนที่จะมาให้ข้อมูลกับผมวันนี้ครับอยู่ทางซ้ายมือของผมนี่ชื่อว่าคุณจอมครับเป็นเจ้าของร้านสวัสดีครับคุณจอมเป็นเจ้าของร้านที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จอมครับที่ร้านส้มตำหน้าเมืองนี้เปิดมานานขนาดไหนแล้วฮะ
เปิดมาตั้งแต่ปีสามสิบเจ็ดนะคะ
สามสิบเจ็ดหนึ่งสองสามสี่
ค่ะยี่สิบหกปีค่ะพี่
ยี่สิบหกปีอุ้ยนับเลขไม่ถูกเลยนะนิ้วไม่พอเลยนะทำไมเปิดเปิดมายาวนานมากแต่ดูคุณจอมยังสาวอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะประมาณยี่สิบหกปี อ๋อรุ่นที่สองค่ะรุ่นที่สอง
อ๋อนี่เป็นเจนที่สอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วรุ่นแรกนี่ใครเป็นคนก่อตั้งคุณน้าเหรอครับ
คุณน้าคุณน้าคุณน้าก่อตั้งใช่ค่ะ
อะไรที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยต้องมากินร้านเราผมอยากรู้ว่ามันมีเคล็ดลับอะไรความมีเคล็ดลับอะไรบอกหน่อยได้ไหม
ก็อาจจะด้วยความที่ว่าราคาไม่แพงมาก
ครับผม
คือหมายถึงว่าคือทุกคนก็สามารถทานได้ในราคาเนี้ยอาหารไทยเราราคานี้ไม่สูงก็ทานได้ค่ะ
กระซิบบอกได้ไหมราคาไม่สูงเท่าไหร่ไก่ตัวละยี่สิบ
ก็คือไก่ตัว <laughs> ร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบ
ส้มตำเราเริ่มต้นที่สี่สิบห้าบาท
อ๋อเริ่มต้นที่สี่นะ
เริ่มต้น ใช่
ไก่ตัวร้อยแปดสิบนี่บอกเลยนะว่าตัวอย่างนี้นะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่นี่อย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นะแล้วรสชาตินะครับรสชาติของส้มตำเรานี่เป็นสไตล์ไหน
รสชาติจะสไตล์แบบว่าคนภาคกลางหน่อยกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะเน้นเปรี้ยวหวานแต่ถ้าลูกค้าที่ไม่ทานหวานนะแจ้งเราได้
อ๋อ อ๋อ
คือเราก็จะทำตามที่ลูกค้าต้องการแต่ว่าหมายถึงว่าคอนเซปต์เราก็คือจะออกเปรี้ยวหวาน คือเน้นเน้นลูกค้าคนกรุงเทพ
อืม ทำตามใจลูกค้าเลยว่างั้นเถอะฟังมาถึงตอนนี้แล้วคุณผู้ชมนี่อยากจะมาที่ร้านส้มตำหน้าเมืองนี่ต้องมายังไงครับฝากร้านบอกคุณผู้ชมนิดนึงฮะ
ค่ะถ้าใครจะมาร้านส้มตำหน้าเมืองนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า สี่ เก้า แปด สาม นะคะ ร้านจะอยู่ถนนพัทยาเหนือ เยื้องกับศาลาว่าการเมืองพัทยาค่ะ ถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ search Google Map ได้เลยค่ะ จะขึ้นชื่อว่าส้มตำหน้าเมืองค่ะ
อ่าชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครบถ้วนทุกช่องทางการติดต่อแต่ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปชิมอาหารที่ร้านแล้วนะครับท้องก็ร้องดัง อย่างนี้แล้วนะคุณผู้ชมอ่ะยังไงขอขอบคุณคุณจอมก่อนเลยนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวผมไปชิมอาหารทั้งโต๊ะเลยนะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ของผมคนเดียวนะ
ใช่ค่ะ
โอเคไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ผู้ชมครับและช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมนั้นรอคอยมานานมากเพราะว่าเป็นช่วงที่ผมจะต้องได้กินอาหารดีๆ <laughs> มาร้านส้มตำทั้งทีเมนูแรกที่ต้องชิมเลย นี่ส้มตำปูม้าคุณผู้ชม เฮ้ย ปูม้านี่ไม่ใช่ไซส์เล็กๆนะนี่ตัวแบบนี้นี่น่าจะประมาณสัก สี่ถึงห้า ตัวกิโล ขอชิมรสชาติหน่อยตอนนี้เจ้าของร้านไม่อยู่เราชิมแล้วเราสามารถจะบอกได้เลยว่ารสชาติเขาเป็นยังไง อืมรสชาติเขาจัดจ้านนะอืม แซ่บมากไหนบอกว่าเป็นรสชาติแบบว่าอะไรนะคนกรุงเทพกินไงนี่ไม่ใช่แล้วอันนี้รสชาติแบบจัดจ้านถึงใจเลยปูม้านี่เนื้อแน่นๆเลยนะคุณผู้ชม หวานเจี๊ยบอืมบอกเลยเมื่อมาพัทยาทั้งทีเนี่ยถ้ากินอาหารทะเลไม่สดนี่ไม่ได้นะ อืม ต่อมา นี่เห็นเป็นชิ้นหนาๆแบบนี้คอหมูย่าง คอหมูย่างเนี่ยเขาต้องย่างไฟอ่อนๆแล้วก็ย่างนานๆนะไม่งั้นเนี่ยเนื้อมันจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรกระด้างเกินไป กินคำใหญ่ๆแบบนี้จะรู้เลยจะรู้เลยว่า เขาเรียกว่าไงว่ามันนุ่มหรือเปล่านะแล้วว่ามันเข้าเนื้อหรือเปล่าไม่กินแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อน แทบจะละลายในปาก ต้องซ้ำต้องซ้ำซ้ำอีกทีนึง แต่คราวนี้ก็กินแบบว่าจิ้มน้ำจิ้ม เขาจะได้เช็คด้วยว่าน้ำจิ้มเขาอ่ะอร่อยไหม อือหือ เค็มเค็มข้นๆแบบนี้ อืม น้ำจิ้มแจ่วเขานี่แบบหวานเปรี้ยวเค็มกำลังดีเลย จริงๆก็ไม่ค่อยกล้ากินเยอะหรอกคุณผู้ชมช่วงนี้ลดน้ำหนักอยู่กลัวอ้วนแต่ว่ามองมาทางขวามือ เห็นน้ำยำอะไรก็ไม่รู้ อืมเหมือนจะเป็น เหมือนจะเป็นยำกุ้งสด อืมแต่เป็นกุ้งสดที่ลวกมาแล้วนะแล้วก็มีผักกรอบ ผักบุ้งกรอบ ขอชิมอีกสักหน่อยไม่น่าอ้วนหรอก อืม อืมใช่จริงๆด้วย เป็นกุ้งลวกมาแล้ว ชิมน้ำยำก่อน อืม ชอบตรงที่มีหอมเจียวโรยมาด้วย ผักบุ้งกรอบนี่กรอบจริงๆแป้งบางเคยไปกินบางที่นะโอ้โหเคี้ยวไป ไม่รู้สึกถึงผักบุ้งเลยนึกว่าเคี้ยวแป้งทอด แต่ร้านนี้ใช้ได้ อร่อยมากเพราะว่า ผักเขาเนี่ยกรอบ แล้วก็แป้งก็ไม่หนาเกินไป เอาละครับคุณผู้ชม ขอชิมแค่นี้ก่อนละกันเพราะว่าเวลาเรานั้นมีน้อยซะเหลือเกินและอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมก็กลัวจะอ้วนด้วยนะแต่ชิมไปแล้วสามเมนูนะครับต้องขอบอกคุณผู้ชมเลยว่าสามเมนูของร้านส้มตำหน้าเมืองนั้นอร่อยได้เรื่องแน่นอนครับ
กับข้าวเช้านี้
สนับสนุนโดย บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี
คุณผู้ชมครับและนี่คือช่วงอร่อยง่ายๆกับสุรีนะครับกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วในช่วงนี้ผมก็ต้องมีเมนูที่ทำง่ายๆแต่ว่าอร่อยได้เรื่องมาฝากคุณผู้ชมครับสำหรับเมนูในวันนี้นะครับมีชื่อเก๋ๆว่าทอดมันกุ้งป๊อกกี้เออคุณผู้ชมงงแล้วไอ้ทอดมันกุ้งป๊อกกี้มันเป็นไงเดี๋ยวเรามาเฉลยแต่ก่อนอื่นเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อน ง่ายๆมีส่วนผสมไม่เยอะครับเริ่มต้นที่ไข่ไก่นะใช้ทั้งไข่แดงและไข่ขาวนะครับตรงนี้ก็คือกุ้งสับนะครับแล้วก็มันหมูสับนะครับ เกล็ดขนมปังแป้งมันฮ่องกงนะครับหรือคุณผู้ชมใช้แป้งมันธรรมดาก็ได้หรือบางทีถ้ากุ้งเหนียวก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายพริกไทยป่นนะครับและที่ขาดไม่ได้เป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้ป๊อกกี้แต่ยังไม่หมดเพียงแค่ป๊อกกี้นะฮะยังต้องมีน้ำจิ้ม แล้วน้ำจิ้มในวันนี้ผมจะไม่ใช้ซอสพริกแต่ผมจะใช้น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งและยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นผมยังใช้น้ำจิ้มไก่อีกต่างหากโอ้โหใช้สองน้ำจิ้มเลยรับรองเลยคุณผู้ชมมันต้องอร่อยได้เรื่องแน่นอนเลยอ่ะลงมือทำบรึบเอาอ่างผสมมาเสร็จเรียบร้อยใส่ ในส่วนของมันหมูแล้วก็กุ้งนะครับใส่ลงไปอันนี้เนี่ยต้องไปแช่เย็นก่อนนะถ้าเกิดว่าไม่แช่เย็นเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหนียวนะคุณผู้ชมนี่เป็นเคล็ดลับเลย หลังจากนั้นนะครับผมจะผสมในส่วนของน้ำตาลทรายลงไปนะฮะ น้ำตาลทราย อ่า ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปครับ เพิ่มความหอมแล้วก็ความเค็มนะฮะแต่อย่าใส่เยอะนะครับอย่าใส่เยอะผมบอกเลยเพราะว่าในตัวแท่งขนมของเราในวันนี้เนี่ยเขามีรสชาติอยู่แล้วนะฮะ พริกไทยป่น มีพริกไทยป่น ตอนนี้นะครับปรุงรสแล้วเราจะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ นี่คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะใส่แป้งมันลงไปนิดนึง เพื่อให้เขาจับตัวกันนะครับคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเอาไปแช่เย็นก่อนหลังจากนั้นผมจะทำการปั้นนะครับโดยการเอาส่วนผสมนั้นมาห่อที่แท่งขนม แต่บอกคุณผู้ชมนะอย่าห่อใหญ่มากนะครับเพราะถ้าห่อใหญ่มากเวลาไปทอดมันไม่สุกไง มันจะไม่สุกแล้วก็ไอตัวแป้งของขนมเนี่ยมันจะไหม้ซะก่อนห่อแบบพอประมาณนะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ อืมให้คุณผู้ชมดู ปั๊บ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  นี่หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับแล้วก็จะไปคลุกเคล้ากับไข่ไก่นิดหน่อย นะฮะคลุกเคล้ากับไข่ไก่นิดหน่อย แล้วก็ มาจบที่ตัวขนมปังป่นขั้นตอนต่อไปผมจะทำการทอดทอดมันกุ้งป๊อกกี้ของผมนะฮะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูเก๋ๆที่มีชื่อว่าทอดมันกุ้งป๊อกกี้ครับ กินกับน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งเก๋ไก่ไม่เหมือนใครถ้าจะกินกับน้ำจิ้มไก่ก็อร่อยได้เรื่องไม่แพ้ใครแน่นอนครับคุณผู้ชม
ปลาดุกนะกระดุกกระดิกอีนี่ปลาดุกนะกระดุกกระดิกเอามาผัดพริกนะอร่อยดีเฮสามชั้นปนมันนิดๆเอามาเจียวใส่พริกอร่อยดีเฮทะเลวังยากุ้งหอยปูปลา
อ่ะมาถึงช่วงนี้เป็นช่วงที่รายการของเรานั้นหมดเวลาลงแล้วคุณผู้ชมสามารถจะกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการกับข้าวเช้านี้ได้ทุกอาทิตย์นะครับหรือว่าถ้าคิดถึงกันมากๆสามารถที่จะเข้าไปติดตามนะครับ Facebook Fanpage หรือว่าช่องทาง YouTube ได้ที่ช่องและเพจ เอส แอนด์ ซี Emporium นะครับแล้วก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ดีๆสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้ที่โรงแรม The Siamese Hotel นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเชฟปูขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับบ๊ายบาย